3 เทคนิคที่จะช่วยให้คุณทำคลิปวิดีโอได้รวดเร็วยิ่งขึ้นในคลิปนี้ค่ะ ไปทำกันเลย สวัสดีค่ะ แม่อุ้มสอนทำคลิปด้วยมือถือนะคะ คลิปนี้ค่ะเราจะมารู้เทคนิควิธีการตัดต่อคลิปนะคะ หรือว่าทำคลิปวิดีโอนะคะ ให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ เทคนิคแรกนะคะ เทคนิคที่1นะคะก็คือเรานะคะจะต้องทำการเขียนสคริปต์นะคะ เพื่อเรียบเรียงลำดับในการทำคลิปวิดีโอก่อนที่เราจะอัดคลิปจริงค่ะ เวลาเรามาพูดเนาะเราจะได้รู้ step ว่าเราจะต้องพูดอะไรก่อนนะคะ 1 2 3 นะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคแรกนะคะ เทคนิคที่2นะคะ ในส่วนของการอัดคลิปวิดีโอนะคะ หรือว่าการบันทึกวิดีโอแบบนี้อยู่นะคะ มันก็ต้องมีแบบผิดพลาดกันบ้างใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่อย่างเช่นอุ้มเองเนี่ย เวลาอุ้มบันทึกแล้วก็แบบบางทีแบบพูดผิดพูดถูกหรือว่าพูดเร็วเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ มีการอัดใหม่อย่างเงี้ย อุ้มก็จะใช้วิธีการปรบมือนะคะ หรือไม่ก็ทำแบบอย่างนี้ค่ะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราเริ่มใหม่นะ อะไรอย่างนี้นะคะ โอเคสำหรับเทคนิคที่3นะคะ ก็คือการใช้ในส่วนของการใช้แอปพลิเคชันนะคะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าในแอปพลิเคชัน KineMaster เนี่ยมีการทำโฟลเดอร์รายการโปรดไว้ให้เราด้วยนะคะ เพราะว่าอะไร เวลาเราที่แบบเวลาเราภาพไหนหรือว่าคลิปวิดีโอไหนที่เราใช้บ่อยๆนะคะ เราไม่ต้องไปเสียเวลาค้นหาใหม่นะคะ มันก็จะอยู่ใน อัลบั้มโปรดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะพาเข้าไปในแอปพลิเคชันดูนะคะสำหรับการสร้างอัลบั้มรายการโปรดค่ะ เทคนิคที่3นะคะก็คือการสร้างอัลบั้มนะคะรายการโปรดนะคะ อันดับแรกนะคะให้เข้าไปที่แอปพลิเคชันนี่เลยนะคะ KineMaster ค่ะ แตะไปที่สัญลักษณ์บวกค่ะ เลือก 16:9 เนาะ อันนี้อุ้มจะยกตัวอย่างนะคะ เนี่ยค่ะ ในแอปพลิเคชันนะคะจะมีอัลบั้มของรายการโปรดอยู่นะคะ ก็คือเป็นรูปดาวนะคะ คราวนี้เราจะใช้งานยังไงนะคะ เราจะใช้งานยังไงนะคะ ให้เรานะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอุ้มเข้าไปให้ดูก่อนนะคะ อันนี้นะ ถ้าแตะเข้าไปที่รายการโปรดเนี่ยค่ะ อันนี้รายการโปรดอุ้มตอนนี้จะมีอยู่ 4 รายการที่อุ้มใช้บ่อยๆนะคะ อันนี้อันแรกก็เป็นคลิปวิดีโอ <laughs> ที่แบบเวลาเราใส่ title นะคะ title ของคลิปวิดีโอคือทุกคลิปเนี่ยอุ้มก็จะใส่คลิปเนี้ยค่ะ ทุกคลิปมันจะใช้งานบ่อย เพราะฉะนั้นอุ้มก็เลยเอามาใส่ไว้ในรายการโปรดเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาค้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ มีอยู่ 4 รายการเนาะ เดี๋ยวจะทำ วิธีแสดงวิธีตัวอย่างการเพิ่มมารายการโปรดนะคะอ่ะ back กลับไปนะคะ คราวนี้เราจะเอารูปไหนเข้ามานะคะ เราก็ไปที่อย่างเช่น ดาวน์โหลดอุ้มอยากเนี่ยค่ะ ส่วนมากอุ้มจะใช้เนี่ยเราก็ไปแตะที่ รูปนั้นนะคะ ที่เราต้องการเอาเข้ามาเป็นรายการโปรดเนาะ แตะค่ะ แตะค้างไว้นะคะ แตะค้างไว้ นะคะเขาก็จะขึ้นมาเห็นไหมคะ มีรูปดาวแล้วก็รูปบวกนะคะ รูปบวกก็คือเอา ไปทำคลิปใช่ไหมคะ แต่นี้เราจะทำเป็นแบบรายการโปรดแล้วก็แตะที่เป็นรูปดาวนะคะ โอเค จากนั้นแตะออกค่ะ เพื่อไปดูว่ามันเข้ามาหรือยังนะคะ ในรายการโปรดปิดทิ้งค่ะ แบ็กกลับไป นะคะแล้วก็เข้าไปดูที่รายการโปรด เห็นไหมคะ เข้ามาแล้วค่ะ รูปแอปพลิเคชัน KineMaster นะคะ โอเค เดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ เผื่อไม่ทันนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะ การทำรายการโปรดนะคะทำยังไงนะคะ ก็อย่างเช่นเราจะแทรกรูปภาพเนาะ เราก็ไปที่ Media ค่ะ แล้วก็ เลือกรูปนะคะที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่นปกติอุ้มต้องการรูปนี้เนาะ อุ้มอยากต้องการรูปนี้เอาไปไว้เป็นทำเป็น รายการโปรดนะคะ อุ้มก็แตะที่รูปนี้ค้างไว้ปุ๊บ นะคะ รูปดาวขึ้นมาแล้ว แล้วก็แตะที่รูปดาวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็กดปิดไป นะคะ ก็แตะถูก เรียบร้อยแล้วค่ะ มันก็จะเวลาเราไปเพิ่มมีเดียนะคะ รูปที่เราเพิ่มไว้เห็นไหมคะ มันก็จะเข้ามาอยู่ในรายการโปรดแล้วค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะทำให้เรานะคะใช้เวลาในการทำคลิป รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ และก็นี่ก็เป็นทั้ง 3 เทคนิคที่จะช่วยให้เราตัดต่อคลิปวิดีโอได้ง่ายขึ้นค่ะนะคะ ท่านใดมีปัญหาสงสัยก็สามารถทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ